สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กศน.ค่ะเดินหน้าสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการคัดกรองสภาพจิตใจเด็ก เตรียมประสานหมอสราวุธให้ความรู้ค่ะ นายวัลลภสงวนนามเลขาธิการกศน.กล่าวถึงการประชุมหารือถึงระบบการดูแลนักเรียนและครูด้าน Mental Health ในสถานศึกษาร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายแพทย์สราวุธบุญสุขรองอธิบดีกรมอนามัยว่า สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.มีนักเรียนในสังกัดกว่า 850,000 คนในจำนวนนี้นะคะมีเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีประมาณ 20,000 กว่าคนค่ะซึ่งเด็กทั้งหมดนี้จะต้องเข้าสู่ระบบการคัดกรองสภาพจิตใจตามเครื่องมือที่กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขออกแบบเพื่อคัดแยกเด็กออกเป็นกลุ่มตามลำดับความเสี่ยงแบ่งออกเป็น3สีได้แก่สีแดงสีเหลืองและสีเขียว อย่างไรก็ตามกศน.มีนักศึกษาที่มาจากหลากหลายอาชีพหลายช่วงอายุการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาจึงส่งผลกระทบเป็นอย่างมากกับนักศึกษาค่ะ สำนักงานกศน.จึงต้องเข้าไปดูแลอย่างเร่งด่วนหลังจากนี้จะเชิญนายแพทย์สราวุธบุญสุขรองอธิบดีกรมอนามัยมาให้ความรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการดำเนินงานแก่ผู้อำนวยการกศน.ทั่วประเทศค่ะ
นำเรียนว่าหลังจากที่ฟังแนวนโยบายของท่านรัฐมนตรีแต่วันนั้นก็เป็นการเชื่อมต่อระหว่าง MOE Safety Center นะสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งตรงนี้ ทุกหน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยต้องดำเนินการเพราะว่าถือว่าเป็นโครงการที่เป็นจุดเน้นของท่านว่าการ แล้วก็ในส่วนของจิตวิทยาเด็กวันนั้นที่ทาง ท่านรองอธิบดีกรมอนามัยมานำเรียนแนวทางตรงนี้ โดยหลักการวันนั้นก็ เป็นการดำเนินการของกรมอนามัยกับสปท.และก็สช.แต่เพิ่นว่า ในส่วนนี้เรามีนักศึกษากศน.ที่มีอยู่มากถึง 850,000 กว่าคน และก็ที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีเนี่ย 20,000 กว่าคน ซึ่งในความเป็นจริงเด็กกลุ่มนี้ จะต้องเข้าสู่ระบบหมายความจะต้องผ่านการคัดกรอง ตามเครื่องมือที่กระทรวงศึกษาธิการออกแบบ แล้วก็หลังจากนั้นต้องมาจัดเป็นกลุ่ม สีแดงสีเขียวสีเหลือง ในส่วนที่เป็นสีแดงนี้เราต้องเข้าไป ดูแลช่วยเหลือเขาอย่างฉับพลันทันใด พอรับทราบ นโยบายจากท่านนั้นก็ ต้องมาดำเนินการกศน.ก็ต้องมาดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรม ประมาณนี้ คือเราต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะหลากหลายอายุหลากหลายอาชีพแต่เขาก็เป็นนักศึกษา ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเรา เพียงโดยหลักการเราก็ต้องเข้าไปดูแลเขาโดยเฉพาะในช่วงหลังจากเสร็จอะไร หลังจากโควิดเข้ามาตรงนี้ผมเชื่อว่ายังมีนักศึกษาของเราหลายคนที่มีความเครียด จากหลายเรื่องหลายปัจจัยทีนี้ในเมื่อเขามาเป็นนักศึกษาถือว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราและเราต้องเข้าไปดูแลเขาแม้ว่าเขาจะ มีความแตกต่างในเรื่องของอายุมีความแตกต่างในเรื่องของอาชีพอะไรประมาณแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเรา คือตอนนี้เราก็ไปตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชน มีเราเอาหลักสูตรของสบทไปอนุโลมใช้จัด มีตั้งแต่อนุบาลป .1 ป .2 จนถึงม.ปลายก็มีนะม.ปลายก็มี ก็ เราต้องคือเขาไม่สามารถมาเรียนกับโรงเรียนปกติได้เนื่องจากเขามีข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทาง โดยสภาพ ภูมิศาสตร์อะไรประมาณนี้ ซึ่งเรามีครูไปประจำอยู่แต่ขณะเดียวกัน ครูสสชตรงนี้ หนึ่งหมู่บ้านเนี้ย หนึ่งคนนะแต่มีความหลากหลายคือรับผิดชอบเด็กทั้งหมู่บ้านประมาณนี้แต่ขณะเดียวกันก็ไปจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับ ผู้ปกครองด้วยนะในเรื่องของการต่อยอดเรื่องอาชีพอะไรประมาณนี้รวมทั้งมีห้องสมุดเครื่องที่ต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนจากกศน.อำเภอเพื่อให้ไปเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน
เลยไหมคะหมายถึงว่าเกี่ยวกับปัญหาจิตวิทยา
คือหลังจากประชุมมันนั้นเสร็จก็ โดยหลักการนี้ทางท่านรัฐมนตรีจะเหมือนกับจะคิกออฟ
เออ
เชิงสัญลักษณ์ ให้กับทุกหน่วยงานและก็เป็นการสร้างการรับรู้ แต่ในส่วนของกศน.ผมก็มาคุยกับทางทีมว่าคือเราต้องเริ่มดำเนินการประมาณนี้แล้วก็จะเชิญท่านรอง ทิบดีกรมอนามัยเนี่ย มาคุยกับท่านผอ.กศน.จังหวัดทุกจังหวัด
อืม
เพื่อสร้างการรับรู้แล้วก็ได้รับทราบแนวทางการดำเนินการโดยเฉพาะในเรื่องของการนำเครื่องมือคัดกรองตรงนั้นไปใช้ประมาณนี้
อ่า